เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.หนองใหญ่ได้รับแจ้งเพลิงไหม้ในนิคมอุตสาหกรรมมังกรทอง ตั้งอยู่ในพื้นที่หมู่ที่สองตำบลเขาซก ซึ่งเปิดเป็นบริษัทรีไซเคิลกระดาษอัดแท่ง ขณะเกิดเหตุคนงานกำลังทำงานต่างคนต่างวิ่งออกมา ไม่มีผู้ใดได้รับบาดเจ็บนะคะ โกดังมีทั้งหมดห้าโกดังค่ะ ต้นเพลิงมาจากโกดังที่สาม เจ้าหน้าที่ระดมรถน้ำดับเพลิงจำนวนหลายสิบคัน ตรวจสอบในที่เกิดเหตุ โกดังและบริเวณโดยรอบเป็นกระดาษอัดแท่ง รอรีไซเคิล ซึ่งเป็นเชื้อเพลิงอย่างดี เจ้าหน้าที่ดับเพลิงทำได้แค่เพียงฉีดน้ำสกัดไม่ให้ไฟลุกลามนะคะ เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเจ้าหน้าที่ดับเพลิงยังคงหมุนเวียนสับเปลี่ยน เพื่อฉีดน้ำควบคุมให้อยู่ในวงจำกัด โดยต้องใช้รถแบ็คโฮเขี่ยกองขยะอัดแท่ง เพื่อใช้น้ำฉีด เพื่อไม่ให้เชื้อเพลิงเกิดการปะทุขึ้นมา
ไม่ให้ลุกลาม